แค่เทก็รู้แล้วครับ กลิ่นแบบนี้เพลี้ยกระเจิง สูตรนี้กำจัดมดและเพลี้ยได้ในทันทีเลยครับ มดเพลี้ยตายสนิทเลยครับ เพลี้ยมดทุกชนิดเป็นอันตรายต่อต้นพืชและเป็นศัตรูตัวร้ายสำหรับต้นพืช เพลี้ยแป้งเป็นอันตรายต่อต้นพืช ดูสิครับ เพลี้ยแป้งทำลายต้นพืชจนเป็นแบบนี้เลยครับ ถึงตายเลยนะครับ ถ้าเราไม่กำจัดเพลี้ยแป้ง ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาใช้น้ำยาตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำการหมักไว้ และกำจัดเพลี้ยแป้งได้ผลดี ลองมาดูกันเลยครับ ในถังนี้นะครับ ถ้าทุกท่านเป็น FC และเคยดูคลิปของผมนะครับ ในถังนี้ผมทำน้ำยาสำหรับกำจัดเพลี้ยทุกชนิดกำจัดมดทุกชนิด ด้วยสิ่งนี้กันเลยครับ ด้านในเห็นไหมครับ จะมีผลของลูกมะกรูด และในการหมักด้วยเหล้าขาว ดูสิครับ ตอนนี้ผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับ และผมก็ได้ทำการใช้ดูสิครับ ยุบลงไปเยอะแล้วนะครับ ได้ผลดีในการกำจัดมด และกำจัดเพลี้ยทุกชนิด โดยการใช้น้ำยาตัวนี้หมักไว้เป็นเวลา 1 เดือน เราจะได้น้ำยากำจัดเพลี้ยทุกชนิด และกำจัดมดทุกชนิด โดยการใช้แบบนี้เลยครับ กลิ่นสุดๆเลยนะครับ เมื่อเปิดกระป๋องออกมานะครับ เป็นน้ำยาปลอดสารพิษ ซึ่งผมได้ทำการหมักไว้ระหว่างผลของลูกมะกรูด และเหล้าขาวดูสิครับ สีก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ได้ดีในการกำจัดมด และกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืช ในการกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืช เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่า ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการฉีดพ่นโดยใช้ถังฉีดพ่น หรือใช้กระป๋องป๊อกกี้ถ้าเป็นสวนเล็กๆนะครับ ในการฉีดพ่นด้วยกระป๋องป๊อกกี้ หรือว่าในถังฉีดพ่นเราจะต้องทำการกรองก่อนนะครับ เพราะว่ามีเศษของลูกมะกรูดอยู่นะครับ จะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ เราใช้ร่วมกับน้ำเปล่าจำนวน 1 ลิตรนะครับ และใช้น้ำหมักนี้นะครับ ที่มีผลของมะกรูดและเหล้าขาวจำนวน 1 แก้วหรือ 200 ซีซีครับ เห็นไหมครับ เศษแบบนี้นะครับ จะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการกรองด้วยผ้าขาวบางหรือที่กรองนะครับ แล้วเราจะมาใช้น้ำยาล้างจานอีกตัวหนึ่งนะครับ เราใช้น้ำยาล้างจานประมาณ 1 ช้อนชา เทใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูใบมะเขือพวงต้นนี้กันเลยครับ เห็นมดไหมครับ มดกำลังมาดูดน้ำหวานที่เพลี้ยนะครับ แสดงว่ามดขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชเรา เราใช้น้ำยาสูตรนี้ในการกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยกันเลยครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ ฉีดพ่นไปเพียงแป๊บเดียว ทั้งมดและเพลี้ยตายเลยครับ มดจะตายและเพลี้ยก็ฝ่อด้วยครับ มาดูมดตรงนี้ครับ มดตายในทันทีและเพลี้ย เดี๋ยวผมจะเอามือลูบดูนะครับ ว่าเพลี้ยจะหลุดเลยหรือเปล่านะครับ ดูสิครับ เพลี้ยฝ่อในทันที แสดงว่าวิธีนี้นะครับ ในการกำจัดมดและเพลี้ยได้ผลแน่นอนครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะใช้สูตรนี้ไปกำจัดมดและเพลี้ยภายในสวนผักของเรานะครับ เห็นมดดำไหมครับ มดดำกำลังขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชแบบนี้นะครับ กำลังไต่ขึ้นต้นพืชของเรา ต่อไปต้นพืชของเราก็จะมีเพลี้ยจำนวนมาก ดูสิครับ ใบพืชเมื่อร่วงหล่นมาแล้วนะครับ จะมีเพลี้ยเกาะที่ใบพืชเลยครับ แสดงว่ามดพวกนี้นะครับ เป็นอันตรายต่อต้นพืชทุกชนิดเลยครับ เราใช้น้ำยาสูตรนี้ในการฉีดพ่นเลยครับ มดดำและมดทุกชนิดขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชของเราแน่นอนครับ เราฉีดพ่นไปเพียงแป๊บเดียวนะครับ มดทุกชนิดตายเลยครับ เดี๋ยวเราจะดูกันเลยว่า มดจะตายจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู ดูสิครับ มดตายในทันทีด้วยน้ำยาสูตรนี้ ศัตรูตัวร้ายของต้นพืช มดและเพลี้ย ดูสิครับ มดเต็มต้นพืช และเพลี้ยก็เต็มต้นพืชเลยครับ เราใช้น้ำยาสูตรนี้กำจัดเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม น้ำยาสูตรนี้นะครับ ที่มีส่วนผสมของลูกมะกรูด และเหล้าขาว หมักไว้เป็นเวลา 1 เดือน เราจะได้สูตรน้ำยากำจัดมดและเพลี้ย และมีส่วนผสมของน้ำยาล้างจานอีกตัวหนึ่งนะครับ จะช่วยไปจับตัวมดได้เป็นอย่างดี ดูสิครับ มดตายในทันทีเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรนี้กำจัดมดและเพลี้ยได้ในทันทีเลยครับ มดเพลี้ยตายสนิทเลยครับ